มาเรียนมหาลัยจนจะจบการศึกษาก็ไปเจอโปสเตอร์ที่ปิดไว้ผู้หญิง 200% ก็เลยไปอบรมธรรมทายาทหญิงพอไปถึงที่โน่นก็อุ๊ยวัดพระธรรมกายตอนนั้นมันมีข่าวมากเขาแบบเป็นนิกายเขาไม่มีพระพุทธเจ้าเขาเป็นแบบของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบบอกเขาว่าเราจะไม่เข้าร่วมการอบรมพี่ลงก็บอกเราว่าให้เราลองดูสิว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันไหมกับที่เราเรียนมาลองดูก่อนไม่ลองจะรู้ได้ยังไง พอได้เข้าไปแล้วก็คือเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันสวดมนต์ก็นะโมตัสสะเหมือนกันอิติปิโสเหมือนกันไม่มีบทอื่นหรือไม่มีศาสดาองค์อื่นอ้าวไม่เหมือนที่ในข่าวเขาบอกมานี่นาว่าเอ๊ะเขาอยู่ท่ามกลางข่าวไม่ดีได้ยังไงแล้วทำไมคนถึงยังเยอะมากอยู่แล้วก็ศรัทธามากขึ้น มีอยู่แค่3อย่างที่วัดสอนก็คือให้นั่งสมาธิรักษาศีลทำทานพอหลังจากอบรมเสร็จเรียบร้อยเราอยากเป็นอาสาสมัครอยากจะพาสาธุชนอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่ข่าวเขาสื่อสารออกไปมันไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยไปสมัครเป็นมัคคุเทศก์นำชมวัดชอบที่จะนำสาธุชนใหม่ๆที่เขาไม่รู้เรื่องวัดมาก่อนเขาจะถามถึงโบสถ์วัดอะไรไม่มีโบสถ์เราก็พาไปเนี่ยค่ะโบสถ์วัดพระธรรมกายอุ้ยทำไมสร้างเหมือนโบสถ์คริสต์เราก็บอกหลวงพ่อสร้างแบบประหยัดสุดประโยชน์สูงคือเราอยากให้เขาเข้าใจด้วยบุญนี้ทำให้เราเข้ามาอยู่ในอาชีพเซลล์ก็เลยขายได้ง่ายๆลูกค้าเมตตา อาชีพแรกเป็นเซลล์คือถ้าเป็นเซลล์มันจะดูไม่มีเกียรติไม่มีตำแหน่งไม่มีอาชีพไหนทำแล้วหรอทำไมเป็นเซลล์เราก็เลยแอบไม่กล้าไปแจกคือด้วยความที่แบบเจ้านายกดดันเยอะเราก็เลยยืนหน้าร้านยืนตัวอ้วนตอนนั้นอ้วนมากหนัก80ขายฟิตเนสเพื่อลดน้ำหนักก็ยืนอธิษฐานขอหลวงปู่ขอให้หนูขายได้นะคะถ้าหนูขายได้100,000เดี๋ยวทำบุญหมดเลยแล้วก็มีลูกค้า walk in เข้ามาถามว่าน้องพี่อยากลดน้ำหนักก็เดินมาหาเราเลยพุ่งตรงมาหนูก็80เนี่ยพานำชมครับเหมือนนำชมวัดก็เลยพาเขาเดินเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็เดี๋ยวพี่ซื้อแล้วไม่ได้ซื้อคนเดียวซื้อทั้งหมู่บ้าน ได้20คนจากพี่คนนั้น walk in คนเดียวก็เขาเป็นนิติบุคคลเขาก็ชวนมาซื้อทั้งหมดค่าคอมมิชชั่นเดือนแรก 150,000 บาทเยอะมากก็เลยทำบุญกับหลวงปู่ 100,000 บาทตอนนั้นเป็นบุญหล่อหลวงปู่ทองคำหลังจากนั้นมาชีวิตก็พุ่งตลอดได้เงินไม่ต่ำกว่าแสนทุกเดือนสูงสุดถึง 300,000 บาทและเป็น top sales ก็ไปอยู่ที่ไหนก็เป็น top sales แล้วก็พอนายจะมาเปิดคลินิกหน้าคอร์สความงามซึ่งตอนนั้นถือศีลแปดไม่แต่งหน้านี่เวลาขายลูกค้าก็จะมีคนส่วนใหญ่ว่าทำไมคนขายไม่เห็นสวยหน้าไม่ดีสิวยังเต็มหน้าอยู่เลยแล้วก็บอกลูกค้าว่าเราถือศีลแปดนะเราแต่งหน้าไม่ได้แต่นี่ก็ให้ดูหน้าจริงๆลูกค้าก็เห็นถึงความจริงใจก็เลยซื้อกับเราก็เป็น top sales อีกแล้วก็นายก็เลยให้เป็น manager ไปให้เขาทุกสาขาที่เขาเปิดใหม่หาลูกค้าใหม่ๆทำยอดให้ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดก็คือมันว่างไปปฏิบัติธรรมที่วัดกิ่วลมช่วงนั้นเราคิดได้ว่าเราอยากทำบุญเยอะๆถ้าเรายังเป็นลูกน้องเขามันก็จะมีเงินจำกัดในการทำบุญแล้วก็เวลาจำกัดในการไปปฏิบัติธรรมอยากเป็นเจ้าของเองเราขอลาออกแล้วก็เริ่มมาเปิดคลินิกเอง สถานการณ์โควิดตอนนั้นเขาปิดห้างก็ทำการขายไม่ได้ทีนี้เพื่อนก็ไปประกาศขายไปต่อไม่ไหวเราก็เลยซื้อไว้เป็นคลินิกเสริมความงามพอเปิดมาเดือนแรกก็ได้7หลักขายดีมากๆลูกค้าก็กลับมาจนเราก็ตกใจว่าเอ้ยเขาไม่กระทบเรื่องเงินกันเลยเนาะ พอสาขา2คุณหมอก็มาบอกขายเราก็เลยไปซื้อไว้ในส่วนของตัวยอดขายที่คุณหมอไม่ประสบความสำเร็จเปลี่ยนแค่เราเป็นเจ้าของทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดลูกจ้างคนเดิม BT คนเดิมเซลล์คนเดิมแล้วก็ลูกค้าเดิมๆซึ่งเรายังไม่ทำการตลาดอะไรใหม่เลยแค่เราเอาตัวเราไปใส่ในกิจการไปพัฒนาไปขายเองก็ได้เงินคืน1ล้านบาทที่เราซื้อไว้ได้ทุนคืนแต่เดือนแรกเลยจากเดิมที่หมอทำได้เดือนละแสนแต่เรามาทำก็ได้เดือนละล้าน ไปทำสปาเจ้าของเขาจะปิดกิจการพอดีพอตั้งแต่โควิดมายอดขายไม่เคยเกินค่าเช่าเขาก็ยื้อมานานเขาก็เลยบอกจะยกเลิกสัญญากับห้างแล้วก็จะปิดกิจการเราก็เลยไปถามเขาว่าขายไหมเขาขายให้เราหมดเลยทุกสาขาแค่เปลี่ยนตัวเจ้าของแล้วก็เป็นลูกค้าคนเดิม BT เดิมเซลล์เดิมเราก็ทำยอดขายกลับขึ้นมาจากเดือนละแสนก็เดือนละล้านอีกทั้ง3สาขาเราก็ทำแบบนั้นหมดเรามี9เดือน5สาขาคืนทุนหมดแล้วไม่มีหนี้กำไรทุกเดือนตอนนี้ก็เป็นเสือนอนกินที่มาทั้งหมดนี้ได้เพราะบุญ อย่างที่หลวงพ่อบอกทานศีลภาวนาทำให้ครบทุกๆความสำเร็จเบื้องหลังก็คือบุญเพราะว่าจริงๆลำพังในส่วนตัวคิดว่าความสามารถก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วแต่บุญเป็นเบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่างที่รักมีความเชื่อทุกวันนี้รักเริ่มจากศูนย์ในการทำศูนย์ขึ้นมาเป็น10เป็นร้อยเป็นพันก็มาจากบุญเป็นเบื้องหลังทุกอย่างเลยจากการรักษาศีลนั่งสมาธิแล้วก็ทำทานอย่างต่อเนื่องมาตลอด